โอ้ย ได้กล่องสุ่ม ได้กล่องสุ่มมา แต่ว่ายังไม่ได้เปิด เสียมาเปิดจุบาน ได้มาจาก mk จะมีสี่ตัว แบบสี่แบบ แต่ว่าเขาสิได้ตัวใด สิได้ตัวใดแบบนี้เต้มาเปิดน้ำกัน มาเปิดน้ำกัน นี่ตรงนี้แกะรอยตรงนี้ แกะรอยปุ ดึงรอยปุ เถียงเถียง นี่ แอนแอนแอน เราจะได้ตัวไหน ในสี่ตัวนี้นะ แอน นี่ประมาณว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ เขาจะได้ตัวนี้บอ อืม โอ้ แกะจากไหนลำบัดเนี่ย อุ้ย
อืม
โอ้ได้แล้วได้แล้ว อึ๊บ อืม ว้าว อืด ดูพร้อมกัน ดูพร้อมกัน แออุ้ย ได้หัวใจ ได้หัวใจ ได้ตัวนี้เลย ได้ตัวนี้เลย โอ้โห น่ารักมาก น่ารักมาก โอ้โห เฮ้ย น่ารักสุดๆ ชอบเลยตัวนี้ชอบ น่ารัก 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 เฮ้ย เยี่ยม โอ้โห น่ารักสุด